สวัสดีค่ะ เรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นกับโค้ชลินในคลิปนี้เราก็จะมาฝึกประโยคสั้นๆเกี่ยวกับหูนะคะ เผื่อเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องหู ก็จะได้นำประโยคเหล่านี้ไปทดลองใช้กันได้เลยนะคะ เมื่อหูเรามีการได้ยินที่ไม่ดี เราก็สามารถพูดเป็นภาษาสวีเดนได้ว่า
Jag har dålig hörsel. Jag har dålig hörsel. Jag hör dåligt. Jag hör dåligt.
ทั้งสองประโยคนี้ต่างก็มีความหมายเดียวกันก็คือหมายถึงฉันมีการได้ยินที่ไม่ดี หูฉันไม่ดี ฉันได้ยินไม่ดี ได้ยินไม่ชัดนั่นเอง จะใช้ประโยคไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัด ถ้าเราจะบอกว่าอาการของเราเนี่ยมันเป็นที่หูข้างซ้าย ที่หูข้างซ้าย
På vänster öra. På vänster öra.
ถ้าเป็นที่หูด้านขวา แต่เราไม่อยากจะพูดคำว่าหูละ เราแค่อยากจะบอกว่าทางด้านขวา
På höger sida. På höger sida.
หรือถ้าเราต้องการจะพูดว่าที่หูทั้งสองข้าง
På båda öronen. På båda öronen.
ถ้าเราจะบอกว่าฉันมีขี้หูเยอะ
Jag har mycket öronvax. Jag har mycket öronvax.
หรือถ้าเราจะบอกว่าฉันมีขี้หูอุดตัน
Jag har vaxpropp. Jag har vaxpropp.
มาถึงประโยคสุดท้ายค่ะ เราจะบอกว่าฉันจำเป็นต้องพบหมอ
Jag behöver träffa en läkare. Jag behöver träffa en läkare.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สั้นๆค่ะ ประโยคหรือกลุ่มคำเกี่ยวกับหู หูมีปัญหา ยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ